สวัสดีครับท่านผู้ชม นะ ก็กลับมาครับ Let's Play Single Player กันอีกครั้งหนึ่งนะ ก็ไม่ได้เล่นนานนะ ก็ประมาณสักอาทิตย์หนึ่งหรือเปล่าอาทิตย์หนึ่งเลยแหละ ครับวันนี้ก็เป็น part ที่2นะครับ เราจะไป ลงเหมืองตรงนั้นที่สัญญากันไว้นะฮะ กันไว้ นะฮะ นี่ก็ยังเช้าอยู่นะยังไม่มี monster อะไรนะฮะ monster ยังไม่ค่อยมีหรอกครับ เดี๋ยวขอดูตั้งค่าแบบนึง เอาแค่20ก็พอ ไอ้สัตว์ เอาผิด ที่หมายก็ขออภัยครับ นี่ โอเค ผมโอเคครับผมโอเค อะไรวะเดี๋ยวดูแมปแป๊บอ๋อเห็นละ นี่เป็นยังไงล่ะ โอ้โห ไม่พูดร่ำทำเพลงครับ ขุดเลย ข้างบ้านจะเสียงดังมาแล้ว นะฮะ ลืมเปิดไมค์เมื่อกี้ ครับเราก็มาขุดเลยครับอย่างนี้มันต้องถอนนะครับไม่ใช่แล้วครับ พ่อเป็นนักขุดครับเราต้องขุดครับขุดตามรอยตีนพ่อครับ โอเค อันสุดท้าย ไอ้สัตว์ เมื่อสุดท้ายไป ยังไม่หมดไปเท่านี้ โอ้ เยอะ เยอะจุงเบย จะพูดได้ว่านี่เป็นเหมืองน้ำมันก็เป็นได้นะครับเป็นเหมืองนี่เหมืองเชื้อเพลิงนะ ถ้าเป็นชีวิตจริงแล้วนะครับก็จะเป็น เหมืองเชื้อเพลิงแล้วไม่ใช่หมันเชื้อเพลิง เมื่อกี้รู้สึกเหมือนตัวเองจะพูดหมันเชื้อเพลิงออกไป เฮ้ยผมย้ายบ้านมาอยู่ตรงนี้เลยดีป่าวะ เนี่ยมาอยู่คงไม่รอด skeleton กับซอมบี้แน่นอน และที่สำคัญคือ creeper ครับ spider ผมไม่กลัวหรอก spider ผมจัดการได้ ขุดต่อเลย ขอแค่ชุดเดียวก็พอครับถ้าเกิดมันเหลือผมก็ไว้มาขุดคราวหน้าครับ ขี้เกียจขุดหมดครับขุดหมดแล้วมันนาน เชื่อว่าต้องนานมากแน่ๆครับ เย็ด ได้เกินมา1อันเว้ย โอ้ my fucking god มันดูวังเวงครับ ไม่มีช็อตครับ เราต้องขึ้นไปเอา ต้องขึ้นไปเอา ขึ้นไป นี่เราต้นไม้ด้วยจอบครับ กูเก่งปะล่ะ เก่งปะล่ะ ชวิง ปิงปองปิ เอ้ยไม่ใช่ โอ้เจ็บ ลดมาตั้ง1หลอดครึ่ง ลดมาหลอดครึ่งนะครับ ไม่ใช่ครึ่งหลอดนะครับ มีน้ำด้วย ว้าวโอ้ เด็ดแม่ เย็ดเย็ดเย็ดทุกอย่างอยู่บนโลก ไอ้สัตว์ อ้อ อันเดียว ไม่ใช่ 2อัน จะมีอะไรเปล่าวะ จะมีอะไรเราก็ต้องมาดูกันครับ แค่นี้พอ โอ้ย เหล็กมีอยู่นิดเดียวนะ ก็เป็นอันว่าสำรวจเสร็จสิ้นแล้วนะ โอ้ ตอนนี้ผมปวดหัวจริงแล้วก็ต้องขอลา EP 2 ไปเท่านี้ครับ แต่ว่าผมก็จะไม่ลืม EP 3 แน่นอนครับ สวัสดีครับ